กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ติดต่อขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ทั้งคนเก่าและใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ นะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ รายการแรกนะครับ แบ่งปันเลยนะครับ วันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับ เป็น อ่า เขาเรียกว่าชุดพิเศษนะครับ เป็นชุดกรรมการวัดไร่แตงทองนะครับ เป็นเต่าเปิดโลกนะครับ เป็นเต่าเปิดโลกชุดกรรมการนะครับ นี่นะครับ เต่าเปิดโลกชุดกรรมการหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ พี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ เป็นพิมพ์เปิดโลกนะ เป็นเต่าไม่เล็กนะครับ พอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ด แปด เก้าองค์นะครับ มีอยู่เก้าองค์ด้วยกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผิวสวยนะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พระเก่าสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เปิดเอาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรายการพระกิ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะ เป็นพระกิ่งทำบุญอายุครบ เก้าสิบสาม ปี วัดประดู่ฉิมพีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นเนื้อนวะแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ จมูกสวยๆ พระกิ่งสวยๆเลยนะครับ เดิมๆ พระเก่าเดิมๆเลยนะครับ นะครับ พระเนี่ยได้สวยเก่าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ พี่นะครับ ด้านก้น ด้านก้นนะ แบบนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูพระชัยนะ พระชัยนี่ นี่นะครับพระชัยก็เป็นลักษณะนี้นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ มีโค้ดนะครับเช่นกัน นี่นะครับมีโค้ดตอกแบบนี้เช่นกันนะครับ อ่าแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี นะครับชุดนี้นะครับขอ สองพัน บาทนะครับ สองพัน ส่งฟรีนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะนี่นะครับ นี่กระดาษฝอยเขาเรียกกระดาษเดิมๆจากวัดเลยนะพี่ นะครับเป็นสมเด็จนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อบุญเสริมนะครับวัดขนอนใต้นะครับ อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นวัดพี่วัดน้องกับหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปลุกเสกด้วยนะครับ องค์นี้นะครับพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือปลุกเสกด้วยนะครับ นี่นะครับพระสวยเดิมนะครับนี่นะเป็นวัดพี่วัดน้องกันนะครับ อันนี้เป็นวัดขนอนใต้นะครับหลวงพ่อบุญเสริมหรือพระอาจารย์บุญเสริมนะครับ วัดพี่วัดพี่นะก็เป็นพระ อาจารย์เขาเรียกว่า หลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนวัดขนอนเหนือนะครับอันนี้เป็นวัดขนอนใต้นะครับ นะครับเป็นวัดพี่วัดน้องกันนะครับปลุกเสกร่วมกันนะครับ นี่นะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับกล่องนี้ เดิมๆนะครับได้ความเก่าความเดิมนะครับแบบนี้ ต่อมานะครับ <coughs> องค์นี้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นพระสมเด็จรูปเหมือนนะครับ นะครับเป็นลักษณะ อยู่ในระฆังนะครับแบบนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนสมเด็จร้อยปีนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะลักษณะนี้เลยนะครับสวยเดิมๆนะครับ เนื้อหาเป็นมวลสาร ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับสวยๆนะครับเป็นพระ สร้างปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ รุ่นร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปีด้านหลังเนี่ย ก็จะปรากฏร่องรอยการปั๊มเป็นตายางวัดนะครับ นี่นะแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ในลักษณะแบบนี้ตามภาพนะครับเอาไป หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ แบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อนวะปีหนึ่งเก้านะครับ สวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับ เนื้อนวะนะครับ นี่จมูกก็มีรอยยุบนิดนึงนะครับแล้วก็มีรอยจานด้านข้างนะครับ ในลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเหรียญเนี่ยเหมือนเป็นแอ่งกระทะนะครับ เหรียญเนี่ยมีตอกโค้ดนะตอกโค้ดนี่นะครับ เหรียญลักษณะตามภาพเนี่ยจะเป็นแอ่งเป็นท้องกระทะนะ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ คมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะ นะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผิวก็จะเป็นผิวมะระนะพี่ที่ด้านหูเหรียญนะ ย่นย่นเป็นผิวมะระนะ นะครับลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระหนุมานเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ หนุมานเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หนุมานเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เป็นหนุมานยุคต้นนะครับสร้างเนื้อดินนะครับ นี่นะครับมีมวลสารแบบนี้เลยนะครับ นะครับเอาที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อย ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระ เขาเรียกว่าพระ ไพลีพินาศนะครับพระกิ่งไพลีพินาศนะครับ กลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับใครที่คิดร้าย นะครับก็จะสะท้อนกลับไปหาคนที่คิดปองร้ายเรานะครับองค์นี้ นะครับลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับนำไปใช้พุทธคุณได้นะครับป้องกันตัวได้นะครับ พระเนี่ยเป็นพระ เก่านะครับเป็นพระเก่า นะครับลักษณะตามภาพแบบนี้ผิวเดิมๆหิ่งๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับด้านล่างเนี่ยมีโค้ดนะครับ นี่นะมีโค้ดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับ เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เนื้อพระเนี่ยมีความเก่าสวยนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับพี่นะ นะครับเปิดไว้ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบองค์นี้นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อแดงนะครับ พระสมเด็จหลวงพ่อแดง แบบนี้นะครับโรยผงตะไบนะครับ โรยผงตะไบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นตะไบในการสร้างพระนะครับ ของแต่ละรุ่นของหลวงพ่อแดงนะครับ ก็จะนำมารวมกันไว้ในรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับ นี่นะลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นยันกดนะครับคมชัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ขันรุ่นแรกวัดนกกระจาบนะครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับ ลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แบ่งปันนะครับพี่ <coughs> ต่อมานะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญกระไหล่ทองนะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่วัดห้วยเขนนะครับ เนื้อพระเนี่ยมีความเก่านะครับ ด้านข้างนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นรอยประกบบล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามีสาสนิมนะครับแค่รักษาทองเหลืองนะ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ลักษณะตามภาพแบบนี้นะ เอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ก้ามปูเล็กนะครับ พิมพ์ก้ามปูเล็กปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็เรียกว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ปีศูนย์สามนะ นี่นะครับ กระแสการปั๊มโลหะก็จะเป็นเส้นกระจายวิ่งออกไปรอบเหรียญแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับพี่นะ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประจำวันนะครับ นี่คราบมีขี้ยุงขึ้นนะครับพี่นะ มีขี้ยุงขึ้นนะครับเป็นพระผิวเดิมหิ่งๆเลยนะครับ เป็นพระผิวเดิมหิ่งเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรอยตะไบแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับด้านหลังเป็นอ่ายันเขาเรียกว่ายันธงนะครับ เป็นยันชัยชนะยันธงนะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองนะครับวัดราชโยธานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับสวยๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะ นี่นะครับผิวนะครับสวยมากนะครับพี่นะ ผิวสวยมากเหรียญคมชัดเลยนะครับพี่ นะครับปีหนึ่งสองนะครับพี่นะปีหนึ่งสองนะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลทองแบบนี้นะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญพระครูทองสุขนะครับเป็นเหรียญพอกข้างแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นสองนะครับหลวงพ่อทองสุขรุ่นสองเหรียญพอกข้างนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับเอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับพระผงสุพรรณนะครับ นี่พระผงสุพรรณแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างก็เป็นรอยปาดด้วยตอกแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระ เขาเรียกว่าพระศิวลีนะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะ นี่เป็นพระศิวลีเนื้อดำนะครับหลวงพ่อกวย นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระเรื่องโชคลาภค้าขายนะครับ นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น เนื้อชินเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับ เป็นพระเนื้อชินเลี่ยมเก่าแบบโบราณเลยนะครับพี่นะ เป็นห่วงเชื่อมแบบโบราณมาเลยนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ นะ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังแบบนะครับ ปรากฏแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อย ต่อมาพระปิดตานะครับ พระปิดตา นะครับ ลงรักเก่าๆเลยนะครับ นี่พระปิดตาลงรักเก่าๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ พระปิดตาลงรักกับปิด อ่า ลงรักเฉยๆนะ เนี่ยเก่าๆเลยนะครับ พี่นะ เอาไปที่เจ็ดร้อยนะครับ ต่อมานะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อโสธร ปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะครับ หน้าตายังติดอยู่เลยนะครับ หลวงพ่อโสธรปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นยุคเก่าเลยนะพี่นะ ยุคเก่าเลยนะครับ นี่นะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญจอบ พิมพ์สวยเลยนะครับ เนี่ยเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ นี่นะครับ หน้าตาติดชัดเลยนะครับพี่ นะครับ โลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โลหะเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เอาไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ หลวงพ่อแก้วเครือวันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ เป็นพิมพ์ปั้นนะพี่นะ เป็นพิมพ์ปั้นนะ นี่นะ ลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาไปที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็น เหรียญหลวงพ่อหน่าย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ เนี่ย เหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับ นี่นะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ แบบนี้นะครับ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งเอาไป เจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับ นี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นแรกนะครับ นี่นี่ก็เอาไป เจ็ดร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่เหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นแรกนะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะหูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ก็เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ เก่าๆลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นะเนื้อระเบิดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นสมอ่าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคนะครับ นี่นะครับเนื้อว่านวัดพระโคนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับสวยๆเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่นะครับ ทันหลวงพ่อกั่นนะครับพี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปที่เก้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้านะครับหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ แบบนี้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับด้านหน้าอาจจะ หน้าขุนแผนจะมีรอยบากแบบนี้นะครับพี่นะเอาไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่นะครับดูง่ายเอาไว้ศึกษาเนื้อได้เลยนะครับนี่เอาไว้ศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ นี่นะครับเอาไว้ศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ นี่หลวงพ่อเต๋นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้ก็เป็น หลวงปู่เผือกขุดสระนะครับ เนื้อจัดจ้านมากครับพี่องค์นี้นะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยมีรอยกระเทาะนะครับ แต่เนื้อเนี่ยจัดจ้านมากนะครับซื้อไปศึกษาเนื้อได้เลยนะพี่ นะครับซื้อไปศึกษาเนื้อด้านในได้เลยนะมีมวลสารอะไรบ้างแบบนี้นะ เนี่ย มีความเก่ามากๆด้วยนะครับ นี่นะครับด้านข้างเนี่ยมีรอยกระเทาะนะพี่ เนื้อจัดจ้านนะครับพี่องค์นี้เนื้อจัดจ้านนะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ ลาไปด้วยองค์นี้เลยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ้าวประมาณนี้เลยนะพี่นะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็แบ่งปันพระเครื่องกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องค์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ติดต่อขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะครับ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ